อันนี้ปลาเหรอลูก โอเค วันนี้เราจะมาปล่อยปลากันนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่วัดปากบ่อนะครับ ให้เด็กๆไปเหมาเขียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เลยครับมีปลาอะไรบ้างลูก
มีปลาดุกกับปลาไหล
โอเค เดี๋ยวเราไปทำบุญกันครับวันนี้ นี่แล้วก็มาเจาะปลาด้วยลูกเนี่ย มาเจาะน้องปลาด้วย
ขออันนี้ห้าห้าวิค่ะ อ่า
สาภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้านายธีรภัทรเวชกามาพร้อมทั้งคุณอิงกิตภักดิ์พร้อมทั้ง น้องเลขา น้องชื่อ
ปฏิภาณตอนสิงห์ครับ
ป ปฏิภาณแล้วน้องชื่อ
ทันจิลาสุภวรรณ
เจ้าของกายสังขารนี้ขอปล่อยสัตว์ทั้งหมดที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้าเพื่อให้ชีวิตและอิสระแก่สัตว์ทั้งหมดนี้ขอปลดปล่อยเพื่อให้เป็นที่พึ่งของตนเองเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายในอดีตชาติและปัจจุบันเพื่อส่งบุญให้แก่ตนตนเองและข้าพเจ้าขอกายสังขารนี้หากตัวไหนยินดีขอให้นำความสุขและโชคลาภกลับมาให้ตัวข้าพเจ้า ตัวที่ให้ กับศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรจงนำเอาสัพพ ทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรออกไปจากตัวของข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดขอพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเกณฑ์ชะตาของข้าพเจ้าท่านพญายมพญานาคราชจงเป็นสักขีพยานรับทราบกุศลเจตนาของข้าพเจ้าและช่วยคุ้มครองชีวิตสัตว์ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุไขโดยอำนาจกุศลผลบุญนี้จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้าและ เจ้าของกายสังขารนี้ให้กลับกลายเป็นคนดีให้กลับกลายเป็นดีมีความร่มเย็นเป็นสุขการงานเจริญประสบความสำเร็จเงินทองไม่ขาดมือคนอุปถัมภ์เอ็นดูไม่ขาดสาย สาธุสาธุ เดี๋ยววันนี้พี่ดิวได้มาปล่อยปลานะครับทุกคน นะโม ไปดีนะคะไปสู่อิสระนะลูกไป ไปไปสู่อิสระแล้วลูกไป อู้ ดี อันนี้คือ
วางครับ
คือเหมือนลอยอังคารลง <laughs> ทำบุญนะคะวันนี้เอาบุญมาฝากนะขอให้ทุกคน อิ่มบุญอิ่มใจนะคะทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง ดี สาธุ อ่ายืนสาธุดีๆนี่เหนื่อยไหม
ร้อนครับ
เหนื่อยไหมคนดี
ร้อนร้อน
<laughs> ขอตังค์หน่อยลูกกำลังใจให้พี่ไรเดอร์หน่อยนะ มา วันนี้ขับได้ไหมครับ ได้กี่รอบแล้ว
มันเงียบอะครับ งานช่วงนี้ได้ตังค์มา
ชช่วงนี้เศรษฐกิจเงียบเนาะซบเซาทุกคน
ครับ
วันนี้ คนบ้านไหนครับคนบ้านไหน
ได้ตังค์ กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์น่ะเห็นบ่ คนอีสานบ้านเฮาพี่น้องอ่ะ กินขนม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับกำลังใจนะกำลังใจพี่ไรเดอร์
ครับผมก็ติดตามอยู่ครับตลอด
ติดตาม มื้อนี้มาปล่อยปลาพี่น้องมาปล่อยปลาครับพี่ดิวมาปล่อย
มารับลูก
อ่าอ๋อวิ่งแก๊ปเสร็จแล้วก็มารับลูกต่อ
ครับผม
เก่งมากสู้ๆ
ครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่ไปให้อาหาร น้อง ซื้ออะไรกันซื้อน้ำเอาวันนี้พี่เลี้ยงมา เอาคนละแก้วเอาน้ำอะไรน้ำอะไร
เอาเก๊กฮวยครับ
เอาคนละแก้วนะ โอเค
เอาเป๊ปซี่ครับ
จัดให้เขาเลยนะครับทุกคนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้
ได้
เรียนหนังสือเก่งๆนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
อ่าขอบคุณครับ
รอเอาน้ำเดี๋ยวพี่ดิวเดี๋ยวไปให้อาหารน้องวัวก่อน เรียนหนังสือเก่งๆนะครับเดี๋ยวมาจ่ายตังค์นะครับ
ขอถ่ายรูป
อุ้ยขอถ่ายรูปเป็นแฟนคลับ
ถ่ายให้ไหม
รู้จักพี่ในในไหนอะ TikTok เหรอโอ
แม่เค้ยซื้อครีมมาใช้
โอ้เคยซื้อครีมมาใช้ด้วยครีมอะไรครับ ครีมไข่มุกไหม <laughs> ครีมไข่มุกโอเค จอง
แป๊บนึงนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ถ่ายด้วย
โอเค
ขอบคุณคร
ถ่ายัด้วยค่ะ
บ
ครับ
ขอบคุณครับอุ้ยอร่อยมากแก้วเท่าไหร่ครับ
สิบบาทจ้ะ
อืม
อ่าหนูของใครเก้งหวยนะ เอาเป๊ปซี่ครับ ของหนูอะไรคะ
อืม
เป๊ปซี่กี่
อร่อยอร่อย
อ่าเป๊ปซี่ เก๊กฮวยครับ เป๊ปซี่สี่เป๊ปซี่สี่นะ
ไม่ต้องจ่ายนะเดี๋ยวพี่จ่ายให้ตั้งใจเรียนนะครับนี่คนนี้แบบพี่ดิวเดินมาไหว้พี่ดิวน่ารักมากเลยอะเรียนหนังสือเก่งวิชาอะไรครับ ชอบเรียนอะไรครับ
กีฬา
เรียนกีฬาตั้งใจเรียนนะลูก ขอบคุณครับเลขาเคลียร์ด้วยนะ โอเค
ใช่เหรอ รู้จักเหรอ
ดิวธีรภัทรเลยเหรอครับ
อุ้ยรู้จักด้วย ถ่ายรูปคู่ไหมถ่ายรูปคู่ไหม
ขอบคุณครับ
ต่อคิวนะครับต่อคิว
ขอบคุณครับ เจอกันนะเด็กๆเด็กๆถ่ายรูปกับพี่ดิวหน่อยมา
ถ่ายรูปไปไหนครับ
เด็กๆถ่ายรูปร่วมกับพี่ดิว เออน่ารักอ่ะ
อืม
เออพี่ดิวด้วยนะเออ เรียนหนังสือเก่งๆนะครับผมครับ จ้ามา จำได้ด้วย
มีอะไรอยากจะบอกกับพี่ดิวไหมครับ
รักพี่ดิวครับ
เอ๊มีอะไรอยากบอกไหมครับ
พี่ดิวหล่อมากเลยครับ
เอ๊
ใจดีที่สุดเลย
ใจดีมากครับ โอ้
ขอบคุณครับ น่ารักเดี๋ยวเอา เออเขาเรียกอะไรนะ เอาอาหาร
ทำบุญโครงการบวชได้นะ
ได้ อันนี้คือหยิบได้เลยใช่ไหมครับอ๋อหยอดตู้เลยน้องเปอร์ อันนี้คือหยิบได้เลยหยิบเยอะไหม
หมดเลย
อ่าพี่มา เอาหยิบประมาณนี้แหละน่ารักนะนี่ทุกคนน้องเขาจะกินไหมอุ้ยกิน อุ้ยอย่าแย่งกันครับ พี่หยิบมา
โอ้โทษค่ะ
ให้เลย เออ โอ้นี่ไงพี่เขามีผักมีอะไรอยู่ อืม อันนี้คุณลุงขายอันนี้คุณลุงขายไหมครับหรือยังไงหรือคุณลุงเอามาให้อ๋อ คุณลุงเอามาบริจาคเหรอครับ อ๋อมาทำบุญ
ว่างวันว่างไม่ได้ทำอะไรไปเก็บผัก
อ๋อแล้วก็เอามาให้วัวเออ
มาตามตลาดนัดอ่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย มาเอาของแจกเด็กหน่อย
เอาเอาก็บ่ายบ่ายบ่ายก็มารับเด็กนักเรียนด้วยไง
วันนี้เด็กเยอะ
มาของแจก
ครับไหน มามามาแม่ อ๋อ ขอบคุณครับ ไหน โอเค
โอ้โหได้ถ่ายรูปกับพี่ดิว
แฟนคลับตัวน้อย
โอเคแล้วบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายรักๆนะ
ไปแล้วครับพี่คนสวย เห็นอยู่ในคลิป
โอ้ไหนกล้องมีกล้องมาโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เจอกันนะ ขอบคุณครับตั้งใจเรียนนะลูกจ๋ามา
เอ้า
ขอบคุณครับ โอ้ อากาศร้อนมาก โอเค ขอบคุณครับ นะเอาไอ ทำไมวันนี้มันร้อนนะ
ร้อนมาก
จริงเหรอ
น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักจังลูก
นี่น่ารถ
รถรถ ขอบคุณครับ